สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Bird Eye View นะคะ วันนี้มาพบเจอกับนก และคลิปความรักในวันนี้นะคะ จะเป็นหัวข้อที่ว่าด้วยเรื่อง จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ กับใจของคุณกับความรักครั้งต่อไปที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ อันนี้คือหลักๆ ก็คือจะโฟกัสไปที่ใจของคุณแหละนะคะ ว่าคิดยังไงกับคนที่เข้ามาหรืออะไรยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้กองไพ่ของเรามีกันทั้งหมด 5 กองด้วยกันค่ะ กองไหนป๊อปอุ้ย กองไหน pop up โดดเด่นมามากที่สุดก็เลือกฟังคำทำนายกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บไพ่ก่อนอ้อแล้วก็ช่องของเรามี wallpaper แล้วนะคะสำหรับใครที่อยากที่จะมู wallpaper มงคลนะคะ ก็ add มาได้ที่ LINE @birdeyeview.mu นะคะ เดี๋ยวนกทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description box ด้านล่างนะคะ ก็สามารถมาเสริมดวงกันได้ที่ wallpaper แต่ต้องบอกก่อนว่า wallpaper ของเรานะคะ จะเป็น wallpaper แบบ personal มาก ๆ หมายถึงว่าจะคิดมาจากวันเดือนปีเกิดแล้วก็เรื่องที่คุณต้องการที่จะขอหรือเรื่องที่คุณต้องการ request เป็นพิเศษนะคะ โอเค งั้นกองไพ่ไปเลือกกันเลยทั้ง 5 กองไปลุยกันเลยค่ะ
กองไพ่ของเราในวันนี้นะคะ มีกันทั้งหมด 5 กองด้วยกันค่ะ 1 2 3 4 5 กองไหน pop up โดดเด่นมามากที่สุดก็เลือกฟังคำทำนายกันได้เลยไปลุยกันเลยนะ
มาค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะกองไพ่ทั้ง 5 กองของเรานะคะ เรามาเริ่มกันที่กองที่ 1 กันก่อน กองที่1เราอยากรู้ว่าความรู้สึกของคุณนะคะ กับความรักที่จะเข้ามาในชีวิตคุณในอนาคตอะคุณรู้สึกยังไง เรามาดูความรู้สึกของคุณคือหลัก ๆ แล้วนกอยากจะโฟกัสไปที่ความรู้สึกของคุณ คุณรู้สึกไงคะ Release Blossom Choose your battle reverse นกว่าเดี๋ยวมาดูลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณนะคะ ไม่ก็คนที่คุณแหละ คุณแหละนะ ไม่ใช่คนอื่นก็คือเป็นคุณล้วนๆนะคะ ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณค่ะใบแรก Capricorn ราศีมังกร Pisces มีน และ Sagittarius ธนู เหมือนความรักครั้งนี้คุณค่อนข้างมีความสับสนในตัวเองสูงมากๆเลยค่ะ ใจหนึ่งคุณก็รู้สึกว่าอยากจะ move on อีกใจหนึ่งคุณก็รู้สึกว่า เฮ้ย เขาก็เป็นความสดใสในชีวิตคุณน่ะ คุณลังเลมากๆกับการที่จะ take action หรือกับการที่จะทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่า ความรักแบบความรู้สึกที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยนะคะทำไมถึงคุณถึงรู้สึกแบบนั้น กับความรักที่จะเกิดขึ้นในอนาคตทำไมคุณถึงรู้สึกแบบนั้น สามดาบ หนึ่งถ้วย The Chariot คือบางคนน่ะนกว่าคุณเหมือนแบบ คือมันก็มีความจริงหลายๆอย่างแล้วล่ะที่มันเปิดเผยมาในความสัมพันธ์นี้ว่าโอเคคุณบางคนได้เจอกันบ่อยหรือคุณอาจจะมีเหตุให้ได้เจอกันค่อนข้างบ่อยจนความสัมพันธ์มันพัฒนาความรู้สึกกันมากขึ้นนะคะ ถามว่าคุณชอบเขาไหมไพ่ขึ้นหนึ่งถ้วยคุณชอบคนนี้คุณรู้สึกดีกับคนนี้แต่ประเด็นก็คือบางคนคุณยังไม่พร้อมที่จะใส่ความพยายามในความสัมพันธ์นี้ยังไม่พร้อมที่จะแบบเฮ้ยทุ่มเทกับความสัมพันธ์นี้เต็มตัวยังไม่พร้อมที่จะลงใจไปกับความสัมพันธ์นี้ทำไมอะคะ คุณน่ะชอบส่องมากเลยชอบส่องชอบจับตาดูเขา แล้วเอาจริงๆเหมือนคุณบางคนกลายเป็นคนที่คิดลบไปแล้วกับเรื่องความรักคุณอาจจะรู้สึกว่ามีความรักไม่เห็นจะดีเลยมันคงไม่ work หรอกแบบ เดี๋ยวคนคนนี้ก็จะเหมือนกับคนเก่าหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันก็คงจะมีแบบอะไรแบบเนี้ยที่ผุดมาในหัวของคุณเรื่อยๆแต่ประเด็นก็คือมันทำให้คุณสร้างกำแพงใส่คนคนนี้แล้วก็ทำให้คุณแบบเหมือนมีขอบเขตกับเขาอะว่าแบบ ถึงเขาจะเป็นวายดีๆถึงเขาจะเป็นบรรยากาศดีๆในชีวิตคุณแค่ไหนแต่คุณแบบ คุณลังเลมากๆลังเลมากๆค่ะ นกอยากรู้ความรู้สึกของคุณลึกๆที่มีต่อเขาเป็นยังไง โอ้ย คุณไม่ได้คิดกับคนคนนี้แบบเพื่อนหรอกคุณชอบเขาคุณสนใจในตัวเขาคุณชอบคำพูดเขาคุณเก็บคำพูดเขามาคิดบ่อยๆคุณ รู้สึกต้องถอยตัวเองออกมาจากคนคนนี้ตลอดต้องเดินออกไปทั้งๆที่รู้สึกดีเดินออกไปทั้งๆที่เราก็ชอบเขาอะไรเงี้ย แล้วถามหน่อยว่าความสัมพันธ์เนี้ย สรุปแล้วมันจะเป็นยังไง อยากรู้บทสรุป เอาจริงๆนะ นกว่าสุดท้ายอ่ะ คุณจะสู้ คือนกว่าตอนแรกมันจะคงจะมีความสับสนในความรู้สึกของคุณมากๆแหละว่าแบบเฮ้ยจะยังไงดีกับคนคนนี้คุณใจหนึ่งคุณกลัว ที่จะ ทำอะไรในความสัมพันธ์นี้หรือกลัว บางอย่างในความสัมพันธ์นี้แต่สรุปบทสรุปสุดท้ายเลยนะนกว่าเหมือนสุดท้ายคุณก็ต้องได้เจอเขาได้ใช้เวลาร่วมกับเขาแล้วนกว่ายิ่งเจอเขาอ่ะคุณก็ยิ่งรู้สึกชอบคนนี้ยิ่งรู้สึกประทับใจในตัวคนคนนี้แล้วมันก็มีหลายๆอย่างที่ สุดท้ายแล้วอ่ะนกว่าคุณจะแพ้ความสดใสของความสัมพันธ์เนี้ยต่อให้ใจคุณบอกว่าคุณกลัว กลัวความรักฉันยังไม่พร้อมฉันอะไรอย่างเงี้ยกลัวแค่ไหนอ่ะสรุปสุดท้ายอ่ะนกว่าคุณก็ ยอมคนนี้อยู่ดีแต่ตอนแรกๆมันอาจจะมี vibe จริงๆค่ะของความที่รู้สึกว่าแบบเฮ้หรือว่ามันจะไม่โอเคนะหรือว่ามันจะไม่ work นะอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายคุณก็โอเคเปิดใจให้เขาอยู่ดี มาดู ไพ่ของเรา อามิล่าเซรอนอยากจะบอกอะไรกับความรักครั้งต่อไปของคุณเขาเป็นใครหรือไพ่อยากบอกอะไรคะ คนเนี้ยโคตรแบบ outstanding เลยอะนกเห็นความสดใสในคนคนนี้ที่เยอะมาก นกบอกแล้วว่าคุณแพ้ความสดใสของเขา แพ้ความร่าเริง แพ้ความแบบ เวลาที่คุณอยู่กับเขาคุณรู้สึกตลก เวลาที่คุณอยู่กับเขาคุณรู้สึกมีความสุข คนคนนี้เขาสดใสค่ะ เขาแบบ outstanding ออกมามากๆ แล้ว บางคนเขาอาจจะเป็นคนไกลกับคุณ หรืออาจจะเป็นต่างชาติก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ชายคุณอาจจะผิวเข้มกว่าเขา หรือเป็นคนผิวแทนกว่าเขานกว่าคุณสุดท้ายแล้วอะไม่ว่าคุณสับสนแค่ไหนอะนกเห็นคุณจะสู้กับความสัมพันธ์นี้ก็คือจะแบบ ตลบถกเถียงกับความสับสนของตัวเอง มันไม่น่า work หรอก มันไม่น่าโอเค แล้วก็ยังคิดลบเรื่องความรักแต่นกว่าสุดท้ายแล้วคุณจะแพ้ความสดใสบางอย่างของเขา เขาดูน่ารัก แล้วเขาดูเป็นคนที่แบบ shine ออกมามากๆ ไปกันต่อสำหรับกองที่2 เสียงก็คือจะไปแล้ว ขอกินกำกิ๊กเพียงหน่อยได้ไหม กินโชว์เลยแบบไม่มีสปอนเซอร์แต่ก็ไม่ไหวแล้ว ไม่ตัดออกด้วย มาไปกันต่อ ความรู้สึกของคุณ เอาลัคนาราศีก่อนดีกว่า ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณคืออะไรคะ มีนค่ะ กัน เมษ ราศีมีน ราศีกัน แล้วก็เมษ เรามาดูว่าความรู้สึกของคุณกับความรักที่จะเกิดขึ้นอะไรเงี้ย ความรักที่เกิดขึ้น ความรักครั้งใหม่อะไรเงี้ย หรือความรักที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ย trust reverse share the love ก็ reverse spread your wing นกว่าความรู้สึกของคุณกับความรักที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอะ คุณจะไปแบบที่ไม่รู้จริงๆว่าอนาคตมันไปในทิศทางไหน ประเด็นก็คือ คุณไม่เชื่อด้วยว่าความสัมพันธ์นี้มันจะประสบความสำเร็จ ไม่เชื่อด้วยว่าความสัมพันธ์นี้มันจะ work แต่คุณไปก่อน เพราะว่าเหมือนไม่รู้ทำไมอะความรักครั้งนี้มันอาจจะเป็นความรักที่ทำให้คุณรู้สึกว่าอยากจะใส่ความพยายามมากๆก็ได้นะ เรามาดูกันซิว่าความรักครั้งนี้นะคะ บรรยากาศหรืออะไรยังไงคุณรู้สึกยังไงกับความรักครั้งนี้ เอาจริงคุณมองเห็นปัญหาบางอย่างค่ะ ที่มันเกิดขึ้น คือคุณมองเห็นว่าปัญหาของการที่ความสัมพันธ์อ่ะมันไม่สามารถก้าวไปอีกขั้นได้ มันเป็นเพราะอะไร หรือว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่คุณน่ะ คือใจคุณน่ะ ยังไงก็ยังอยากประคองคนนี้ไว้ในชีวิต ยังไงคุณก็ยังอยาก take action กับคนคนนี้ มันก็จะมีโหมดให้คุณรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เหนื่อยจังเลย อยากพักจังเลย แต่มันก็พักไปได้สักพักหนึ่งแล้วคุณก็กลับมาลุยกลับมาสู้ต่อกับความสัมพันธ์นี้อยู่ดี เพราะอะไรรู้ไหม เพราะคุณรู้สึกไม่มีความสุขเวลาที่ไม่มีคนคนนี้ในชีวิต มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้อยู่แล้วอะค่ะว่าสุดท้ายแล้วมันจะไม่ได้ความมั่นคง สุดท้ายแล้วมันจะไม่ได้ความจริงจังนกไม่รู้ว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น มันอาจจะอย่างที่นกบอกแหละมันมีปัญหาบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์ ระหว่างคุณแล้วก็คนคนนี้ ทำให้คุณมองเห็นปัญหาว่าแบบไอ้ปัญหาเนี้ยมันทำให้คุณคบกันไม่ได้ หรือทำให้คุณพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นไม่ได้ แต่ ทำไงได้อะคนนี้เป็นคนที่คุณอยากสม่ำเสมอด้วยมากที่สุด เป็นคนที่อยากทำงานในความสัมพันธ์ด้วยมากที่สุด เอาคำมันจะเป็นยังไงเหรอคะกับความรักครั้งนี้ โอ้โห อย่าอยู่จนถึงจุดนั้นเลยนะ นกบอกตรงๆ อย่าอยู่จนคุณเปราะบางจนถึงที่สุด อย่าอยู่จนคุณแบบ นกว่า ไม่รู้ทำไมความสัมพันธ์นี้ในอนาคตอะค่ะ สิ่งที่นกเห็นในปลายทางในความสัมพันธ์นี้นะ คุณคงจะรอไปสักช่วงหนึ่งเลยอะรอในความสัมพันธ์นี้ไปสักช่วงหนึ่งเลย แต่สรุปสุดท้ายแล้วอะ มันก็รอไม่ไหวจริงๆอะแล้วนกว่า มันอาจจะจบแบบที่คุณเองนั่นแหละที่เป็นคนเหนื่อยไปเอง แบบที่คุณเองนั่นแหละที่เป็นคนแบบตัดสินใจที่จะเดินออกมาเองเพราะว่ามันเหนื่อย แล้วก็รอไม่ไหวอีกแล้วอะไรประมาณเนี้ย จริงๆก่อนที่คุณจะเดินออกมา คุณคุยกับเขาด้วยนะ บางคนคุณคุยกับเขาคุณเคลียร์กับเขาหรือคุณบอกเขาอะไรเงี้ยว่าแบบ คุณไม่ไหวแล้วนะคุณอยากจะเดินออกมาหรืออะไรประมาณนี้แต่กลายเป็นว่า เขาก็ไม่แคร์ เขาไม่ง้อเลยอะแทนที่เขาจะรั้งคุณสักนิดหรือเขาจะมีคำพูดอะไรที่แบบบอกคุณว่าแบบไม่ไปได้ไหมหรืออะไรเงี้ยมันต้องมีสักนิดอะที่รั้งอะแต่ไม่เลย กลายเป็นว่าเขาแบบโอเคถ้าเกิดว่าคุณยินดีที่จะไปหรือคุณอยากจะเดินไปข้างหน้าอะเขาก็พร้อม โหดจัดคุณพี่เรามาดูกันนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับคนที่คุณจะไปมีความรักครั้งต่อไป คนคนนี้ไม่ได้มีเพื่อนฝูงหรือกัลยาณมิตรของคุณที่รู้จักกัน คนคนนี้เขาเป็นคนมีเสน่ห์ค่ะแล้วนกว่าจริงๆเขาเป็นคนที่มีมุมร่าเริงมีมุมของความสดใสมีมุมของความ outstanding ออกมามากๆเขาเป็นคนมีตัวเลือกเยอะจริงๆในเรื่องความรักนกไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงแบบพอคุณจะเดินออกไปหรือพอคุณจะไม่อยู่แล้วในความสัมพันธ์เขาถึงแบบโอเค it's up to you เลยเพราะว่าเขามีตัวเลือกเข้ามาในชีวิตเขาเรื่อยๆแล้วเขาก็ยังมีตัวเลือกอื่นๆในชีวิตเขาอีก มากันต่อสำหรับกองที่3ความรู้สึกของคุณค่ะกับความรักครั้งต่อไป Nature Love about โอ้ยมันดีนะ Observe reverse ก็แอบกังวลนิดนึง มาดูลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณก่อนนะคะ ของคุณนะ ย้ำว่าของคุณ ตุลค่ะ กัน ธนู ตุลกัน แล้วก็ธนู เรามาเริ่มกันดีกว่า เอาจริงๆนกว่ามันเป็นความรักที่คุณดูแบบ ดูเป็นตัวเองมากๆ เวลาที่อยู่คนคนนี้ นกว่าไม่มีความเฟก ไม่มีความปรุงแต่ง ไม่มีความแบบเฟกอะไรเลยในความสัมพันธ์นี้ แล้วมันก็แบบเป็นความรักที่แบบ รัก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  รักคนนี้แบบสุดๆอะแบบที่ไม่ดูลู่ทาง ไม่ดูอะไรเลยแบบ คือรักอะมันนกว่ามันเป็นความรักที่เกิดขึ้นในความรู้สึกของคุณมากๆประมาณหนึ่ง ความรู้สึกของคุณกับความรักที่จะเกิดขึ้นเป็นไงบ้างคะ บอกแล้ว คุณไปแบบไม่รู้เลยว่าอนาคตในความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไง คุณไม่ถามใครเลย ไม่ปรึกษาใครเลยค่ะ บางคนแบบความรักครั้งนี้เป็นความสัมพันธ์ที่คุณไม่ค่อยอยากให้คนนู้นคนนี้คนนั้นมามีบทบาทหรือรับรู้สักเท่าไหร่ บางคนคนคนนี้เป็น connection เก่า นกรู้แล้วว่าทำไมคุณถึงไม่อยากให้คนรู้เยอะ เพราะว่าเขาเป็นคนเก่าค่ะ เป็นคนเก่าบางคนที่แบบเดินออกไปจากชีวิตคุณแล้ว แล้วก็ อาจจะเป็นคนเก่าที่เดินออกไปจากชีวิตคุณ หรืออาจจะเป็นคนเก่าที่คุณเดินออกไปจากชีวิตเขาแบบ whatever อะไรก็ตาม แต่เอาเป็นว่า connection นี้เป็น connection เก่า อันนี้คือสิ่งที่ไพ่นกชัดมากๆ ชัดแบบชัดมาก ทำไมคุณถึงแบบไม่อยากให้คนอื่นรู้เรื่องความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ เฮ้ย เอาจริงคุณจริงจัง เอาจริงคุณจริงจัง แล้วคุณก็ดูแบบทุ่มเท แล้วคุณก็เป็นคนเดินเข้าไปเพื่อขอโอกาส หรือเป็นคนเข้าไปเพื่อใส่ความพยายามกับความสัมพันธ์นี้ คุณใช้ความดีในการเข้าหาเขา คุณใช้ความดีในการทุ่มเทในความสัมพันธ์นี้อะไรเงี้ย แต่นกว่า มันไม่ได้ราบรื่นขนาดนั้นมั้งในการที่จะวนกลับไปหา connection นี้ มันก็เลยทำให้คุณอาจจะอยู่ในสภาวะที่คุณไม่อยากบอกใครมาก เอาไว้มัน work ก่อน เอาไว้มันสำเร็จก่อน หรือเอาไว้มันโอเคก่อน แล้วคุณค่อยบอกคนอื่นๆดีกว่าอะไรเงี้ย มันเป็นยังไงคะ คือนกว่าบางคนน่ะคุณเลือกแล้ว ไม่ คือนกอะไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์นี้คุณเทเขาหรือเขาเทคุณ แต่เอาเป็นว่ามันเทกันไปแล้ว แล้วประเด็นก็คือ สาเหตุที่คุณกลับไปหาคนคนนี้ คุณกลับไปสม่ำเสมอกับเขาด้วย สม่ำเสมอด้วย เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ มันตีไปได้2เคส 1 บางคนคุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถตัดเขาได้ กับ2 บางคนคุณไปเปิด choice เปิดตัวเลือกมาแล้ว แล้วมันยังไม่มีใครที่ work เท่าคนนี้ มันตีไปได้2เคส ขอดูปลายทาง <laughs> ปลายทางมันเป็นยังไงเหรอคะ เอาจริงๆ ถ้าคุณใส่ความพยายามในความสัมพันธ์นี้มากพอ คุณมีแนวโน้มนะ ที่มันจะประสบความสำเร็จ อันนี้นกพูดจริง แต่ว่ามันใช้เวลา แล้วมันน่าจะใช้เวลาค่อนข้างนาน หรือใช้เวลาค่อนข้างสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าคุณใส่ความพยายามมากพอ อดทนและรอได้ ซึ่งไพ่นกบอกไม่ได้เหมือนกันว่ารอไปจนถึงเมื่อไหร่ เพราะว่ามันเป็นดวง general เนาะ แต่ละคนก็รอไม่เท่ากัน บางคนรอ2ปี บางคนรอ3ปี แต่เอาง่ายๆ มันเป็นหลักปี ถ้าคุณใส่มากพอ คุณมีเกณฑ์ได้ คนนี้กลับมา ถ้าคุณรอได้นะ แบบอยู่ที่คุณว่าคุณรอได้หรือเปล่า แต่ถ้าถามว่ารอไปถึงเมื่อไหร่ อันนี้ไม่ทราบจริงๆค่ะ เพราะว่าพอมันเป็นดวง general นกเลยไม่สามารถที่จะบอกได้แบบ specific ขนาดนั้น เรามาดูซิว่า มีอะไรที่ไพ่อยากบอกเกี่ยวกับคนนี้ โห คุณดูจริงจัง คุณดู serious คุณดูอยากคบ อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคนคนนี้ แล้วนกว่าบางคนคือเขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานแล้วมันต้องมีการใส่ยูนิฟอร์ม หรือว่าการแต่งตัวในชีวิตเขาน่าจะแบบเป็นคนที่แบบแต่งตัวดีออกงานหรืออะไรแบบนี้หรือเปล่า หรือไม่ก็ทำงานที่แบบต้องใส่ยูนิฟอร์ม Travel มัน reverse หู past love เห็นไหมนกบอกแล้วคนนี้น่าจะเป็น connection เก่า เป็นคนเก่าๆ เป็นคนแบบเป็นคนเก่าอ่ะ นี่คือสิ่งที่น่าจะชัดมากๆ ใช่ค่ะ ไปกันต่อ ตอนที่4 ความรู้สึกของคุณ เอาลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์เดี๋ยวลืมเปิด ว้ายคุณพี่ ขอสับใหม่ได้ไหม ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณค่ะ ตุล สิงห์ มิถุน ตุล สิงห์ มิถุน ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์เนาะ ความรู้สึกของคุณกับความรักที่จะเกิดขึ้นในอนาคต Take the lead Move นกรู้สึกว่ามันเป็นความรักที่ไม่ได้ง่าย แต่ก็ไม่ได้ยาก เลิศ คือนกรู้สึกว่าความรักเนี้ยคุณต้องใส่ความพยายามในความสัมพันธ์ แต่คุณไม่ต้องกลัว คุณไม่ได้ใส่คนเดียว เขาใส่ด้วย แต่นกบอกเลยว่าความรักครั้งนี้ไม่ง่าย ไม่ง่ายเลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทำไมถึงไม่ง่าย ทำไมความรักครั้งใหม่หรือความรักที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอนาคตมันถึงไม่ง่ายค่ะ The World 8ถ้วย The Fool เอาจริงนะ ทั้งคุณและเขาอะเหมือนกันมาก ตรงที่คุณก็ยังไม่พร้อมที่จะคอมมิต เขาก็ยังไม่พร้อมที่จะคอมมิต ประเด็นมันคือไม่ง่ายค่ะ เพราะ เพราะกลายเป็นว่ามันเป็นคนสองคนที่คิดสิ่งที่เหมือนกันแต่มันเป็นสิ่งที่มันทำให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้ยาก คือถ้าสมมุติว่า คุณสองคนคิดเหมือนกันโดยที่แบบ ก็อยากคบอะถ้าคบอย่างนั้นมันก็ง่ายไปเลยทุกอย่างมันง่ายเลยค่ะแต่ประเด็นคือคุณจะเจอความสัมพันธ์ที่คุณก็ยังไม่ได้อยากคบกับใคร เขาก็ยังไม่ได้อยากคบกับใคร ก็เลยบอกว่า มันไม่ง่าย และทำไมมันถึงไม่ยากคะ มันไม่ยากเพราะอะไรรู้ปะ เพราะ ทั้งคุณและเขาอะ มันหายกันไปได้ไม่นาน หรือสุดท้ายแล้วอะอย่างเช่นคุณหายเขาตาม เขาหายคุณตามหรืออะไรประมาณนี้คือมันมีเหตุแล้วก็ไม่พอมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณและเขาต้องวนกลับเข้ามาหากันด้วย คือนกถึงได้บอกว่าทุกอย่างเลยค่ะมันดูเอื้อให้คุณไปหมดเลย กับความรักครั้งนี้ ซึ่งนกรู้สึกว่าบางคนน่ะคนคนนี้คุณได้มาจากการขอพร หรือการไปวิงวอนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ตอนนั้นที่คุณไปขอเนี่ยคุณอาจจะตอนนั้นอยากมีความรักไงแต่ก็รอคิวนานเกินนานจนตอนนี้อาจจะไม่อยากมีแล้วอะไรเงี้ยนะคะมันก็เลยทำให้อาจจะมีความรู้สึกแบบนี้ที่เกิดขึ้นกับคุณแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะนกว่าคุณมาจากการขอจริงๆทีนี้ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะถามว่าคุณรู้สึกไงกับคนคนนี้ หุยไม่เหลือ คุณคิดถึงเขา แล้วคุณไม่เคยคิดไม่ดีกับคนคนนี้เลย แล้วคุณก็ อยากใส่ความพยายามในความสัมพันธ์นี้นะแต่ยังไม่ได้อยากคบอยากไปเดทอยากเจออยากใช้เวลาร่วมกันแต่ก็ยังไม่ได้อยากคบ ใช่ คือเหมือนคุณอยู่กับเขาแล้วคุณแฮปปี้ อยู่กับเขาแล้วเขาเป็นความสบายใจของคุณแต่ถ้าจะให้คุณต้องใส่ความพยายามแบบโอ้โห รักฉันเถอะรักตอบฉันอะไรเงี้ยแล้วเขาไม่รักคุณก็ร้องห่มร้องไห้ไม่นกว่าไม่ได้เป็นเวนั้นแล้วเอาคำเป็นยังไงบ้างคะความรักครั้งนี้5คาถา4ดาบ Lovers นกว่ามันจะมีจุดหนึ่งที่คุณและเขาจะเปิดใจคุยกันมันเป็นการเปิดใจพูดคุยกันแล้วนกเห็นว่ามันเป็นช่วงเวลาค่ำ ช่วงเวลากลางคืน เปิดใจคุยกันว่ายังไงคะ ว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ ใครเป็นคนพูดบทสนทนาเนี้ยเขาเหรอ หรือคุณ ไม่ใช่คุณหรอกเพราะว่าคุณไม่ได้คิดที่จะพูดเรื่องนี้ คงเป็นเขาไม่ก็คงเป็นสถานการณ์บางอย่างให้บีบให้เขาพูดนะคะ แต่นกว่าแนวโน้มอ่ะมันก็คงจะเป็นเขาที่แบบอาจจะเป็นคนบอกคุณว่าแบบเฮ้ยสรุปยังไงกับความสัมพันธ์นี้ อะไรอย่างนี้นะคะ น่าจะเป็นตัวเขาแหละ ที่สุดท้ายเขาก็คงแบบอยากจะบอกกับคุณ ว่าแบบสรุปยังไง มีอะไรที่ไพ่อยากบอกเกี่ยวกับความรักครั้งต่อไปอะไรเงี้ย คนคนนั้นหรืออะไรเงี้ยเป็นพิเศษไหมคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงอะคุณอายุมากกว่าเขา คุณน่าจะโตกว่าคนนี้ อายุมากกว่าคนนี้ ถ้าคนนี้ไม่เป็นคนเก่าของคุณ ก็เป็นคนที่คุณเจอเขาแล้ว หมายถึงคนคนนี้ ถ้าเขาไม่เป็น connection เก่า แฟนเก่า คนรักเก่า คนเก่าของคุณเนี่ย เขาก็จะเป็นคนที่คุณเคยเจอเขามาแล้ว คือเคยเห็นหน้าค่าตาในชีวิตแล้วเขาไม่ใช่คนใหม่ขนาดนั้น บางคนบอกแล้วว่าคุณอาจจะได้เจอเขาจากงานเลี้ยง การไปพักผ่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วนกคิดว่าบางคนเขาน่าจะมียูนิฟอร์มนะ หมายถึงการแต่งกายที่อาจจะมียูนิฟอร์มบางอย่าง หรือเขาชอบใส่ชุดอะไรเดิมๆซ้ำๆหรือเปล่าอะไรเงี้ย ใช่ dark male บางคนก็อาจจะเป็นผู้ชายผิวเข้มนะคะ ไปกันต่อดีกว่า กองสุดท้ายแล้ว กองที่5 ความรู้สึกของคุณกับความรักครั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ Open up reverse Clarity of belief Release ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณ คุณนะ พฤษภค่ะ ตุล มีน คุณเนี่ย จะไปแอบรัก แอบชอบ แอบรู้สึกดีกับใครบางคนในเรื่องของความรัก ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ แต่ move on เองเฉย งง เรามาดูกันนะคะว่าความรู้สึกของคุณกับความรักที่จะเกิดขึ้นในอนาคต คือนกว่ามันมีใครบางคนนะที่คุณรู้สึกชอบเขา ถูกใจในตัวเขา ประทับใจในตัวเขา แต่ประเด็นคือคุณไม่กล้า make a move หรือไม่กล้าที่จะเข้าหาคนนี้ ทำไมอะคะ ทำไมคุณถึงแบบไม่กล้า make a move หรือว่าไม่กล้าที่จะเข้าหาคนคนนี้ คุณว่าเป็นแบบนี้ดีแล้ว หมายถึงการชอบเขาไปแบบนี้ดีแล้ว คุณแค่กลัวค่ะว่าถ้าสมมติคุณก้าวไปมากกว่านี้ คุณอาจจะเสียใจก็ได้ หรือคุณอาจจะเสียใจเพราะเขาก็ได้ คุณอาจจะเจ็บเพราะเขาก็ได้อะไรเงี้ย ไพ่มันก็เลยขึ้นว่าคุณก็เลยรู้สึกว่าไม่ต้องทำอะไรดีกว่า ไม่ต้อง take action อะไรดีกว่า ทำไมคุณถึงคิดว่าคุณจะเจ็บเพราะเขาอะคะ นกว่าบางคนคุณคิดว่าเขาน่าจะไม่ได้ชอบคุณ กับสองนกว่าแบบบางคนเหมือนคุณอาจจะเข้าใจผิดในการสื่อสารกับเขาบางอย่าง แล้วมันทำให้คุณแบบคิดอะไรไปในอีกเวนึง หรือคิดอะไรไปบางอย่างอะไรเงี้ย ทีนี้มาดูกันว่า เอาคำในความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงคะ หนึ่งเหรียญ เด็กถือไม้ The Sun คุณควรทำนะคะ นกว่าคุณควร take action อะจริงๆ เพราะอะไรรู้ปะ เพราะว่า นกว่าแนวโน้มในอนาคตอะ คุณจะยิ่งรู้สึกว่าคนคนนี้ยิ่งเป็นคนที่ตรงสเปคคุณมากขึ้น ยิ่งคุณเจอเขา ยิ่งคุณส่องเขา ยิ่งคุณเห็นเขา ยิ่งใช้เวลาร่วมกับเขา คุณจะยิ่งรู้สึก addict ในคนคนนี้ค่ะ มันขึ้นไพ่ The Devil มันเป็นลักษณะของการ addict ลักษณะของการแบบอยากรู้ว่าเขาอยู่ไหน อยากรู้ว่าเขาทำอะไร คือมันมีความ addict ในความสัมพันธ์นี้อ่ะ คือนกว่า เอาจริงๆ ถ้าถามนกนะ ความพยายาม move on ของคุณอ่ะมันไม่เป็นผล คุณจะวนกลับมา ยังชอบคนนี้อยู่ ยังประทับใจในตัวคนคนนี้อยู่ แล้วก็ยังรู้สึกดีกับคนคนนี้อยู่ ทีนี้สิ่งที่ไพ่นกบอกอ่ะ เนี่ย แล้วเวลาเจอเขาอ่ะ เห็นไหม คุณมีเกณฑ์ได้เจอเขาด้วย แล้วคุณก็นอยไปเอง เจอเขาแล้วก็นอยเองอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าถามในไพ่นกอ่ะ ไพ่นกขึ้นว่าคุณควรทำอะไรในความสัมพันธ์นี้นะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะค้างคาไปในความรู้สึกของคุณในอนาคตก็ได้ เหมือนเป็น unfinished อะ มันเป็น unfinished ที่ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เป็น unfinished แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันจะค้างคาอยู่ในความรู้สึกของคุณ คุณจะทำอะไรไม่ต้องขอดูหน่อย ทำ นกว่าสุดท้ายคุณทำ แต่อย่ารู้ตัวช้า อย่าทำในเวลาที่แบบมัน too late ไปแล้ว มันสายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่าทำในเวลานั้น มันไม่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นน่ะ ทำในช่วงเวลาที่คุณยังทำอะไรได้ มันดีกว่านะคะ แต่นกก็เห็นว่าเดี๋ยวหน่อยคุณก็จะใส่ความพยายามเลยแต่ใช้เวลานะ เพราะว่ารู้สึกแบบ เจอเขาทำใจไม่ได้ move on หรืออะไรประมาณเนี้ย มีอะไรที่ไพ่อยากจะบอกเกี่ยวกับเขาค่ะ ความรักครั้งต่อไปเนี่ย เขาเนี่ย คนคนนี้เป็นคนไม่เปิดตัวเลือกในเรื่องความรักนะ เวลาเขาชอบใคร เวลาเขารู้สึกดีกับใคร เขาโฟกัสได้ทีละคน เขาไม่ใช่คนเจ้าชู้ อันนี้นกบอกเลยว่าเขาไม่ใช่คนเจ้าชู้ บางคนคุณแบบ น่าจะรู้จักเขามาสักพักแล้วอะหมายถึงแบบ อาจจะเป็นคนที่ รู้จักกันมาสักพักแล้ว คนเนี้ยเขาเป็นคนที่ ถ้าเขาเป็นผู้หญิงอะเขาจะเคยเจ็บหนักกับเรื่องความรักในชีวิตเขามาก่อน แล้วก็บางคนเขาอาจจะเป็นคนไกลกับคุณ หรืออาจจะเป็นต่างชาติก็ได้ แล้วนกเห็นว่าบล็อกมัน reverse อะหมายถึงว่าเอาจริงๆเขาโอเคมากๆเลย ถ้าเกิดว่าคุณจะเข้าไปหรืออยากคุยกับเขาอยากสื่อสารกับเขาอะไรเงี้ย นกอยากรู้ว่าคุณจะ make a move เมื่อไหร่ขอดูหน่อย เนี่ยเห็นไหมสุดท้ายแล้วคุณจะต้องใส่ความพยายามในความสัมพันธ์นี้อยู่ดี เมื่อเขาเงียบค่ะ เมื่อเขาเงียบแบบเงียบไปมาก มากซะจนคุณไม่สามารถส่องหรือไม่สามารถรับรู้ชีวิตเขาได้ คุณมีเกณฑ์ที่จะ make a move แต่ว่ากว่าจะถึงจุดนั้นคุณก็ on on off off เยอะอยู่ในความรู้สึกของคุณคือแบบ เออชอบเขาไม่ชอบเขาแล้วหรืออะไรประมาณนี้ก็จะเป็นสภาวะความรู้สึกแบบนั้นนะคะ โอเค จบลงไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคลิปของเราในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ channel Bird Eye View นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในทุกๆ วันจันทร์แล้วก็วันเสาร์วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย